นี่คือการทำให้ธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็กและประชาชนรายย่อยทั่วไป สูญเสียอิสรภาพในการมีชีวิตของตัวเอง อย่างที่ตั้งใจจะใช้ชีวิต มากที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ และระบบกำลังจะทำให้หลายๆคนหลายๆองค์กรต้องอยู่ภายใต้ระบบและไม่สามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้ เพราะต้นทุนค่าครองชีพ หรือต้นทุนในการทำธุรกิจจะสูงขึ้นมาก จากสถานการณ์วิกฤตการเงินรอบนี้นะครับ ผมภัทร จึงกานต์กุลฟังไว้ไม่ต้องเชื่อ หลายคนคงถามว่าหลังจากนี้จะเกิดเหตุการณ์อะไรต่อ นี่คือกลางเดือนมีนาคมปี 66 หลังจากที่ธนาคารหลายแห่งของสหรัฐต้องให้ทางภาครัฐเข้ามาอุ้ม โดยการคุ้มครองเงินฝาก และหลายธนาคารต้องปิดตัวไป ซึ่งส่วนใหญ่เป็นธนาคารระดับรัฐ ก็คือเป็นธนาคารขนาดกลางและขนาดเล็ก เนื่องจากดอกเบี้ยขาขึ้นที่อเมริกาเพื่อหยุดยั้งปัญหาเงินดอลลาร์เสื่อมค่านั้นทำให้การลงทุนในพันธบัตรสหรัฐของสถาบันการเงินหลายแห่ง มีมูลค่าหน้าตั๋วลดลง และเมื่อมีคนไปถอนเงินทำให้ธนาคารเหล่านี้จำเป็นต้องขายพันธบัตรออกในราคาขาดทุน เพื่อจะเอาเงินมาจ่ายผู้ขอถอนเงิน ซึ่งก็ปรากฏว่าแห่ถอนกันจนเงินไม่พอ ดังนั้นผู้ถือหุ้นธนาคารเหล่านี้คือผู้ที่ขาดทุนไปนะครับ และคนฝากเงินก็ถอนเงินเพื่อไปฝากกับธนาคารใหญ่ระดับประเทศ ซึ่งธนาคารเหล่านั้นก็จะกลายเป็นผู้ที่อยู่รอดในการเปลี่ยนผ่านของระเบียบการเงินครั้งสำคัญนี้ สังเกตดีๆนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในอเมริกาก็คือ ผู้ฝากเงินถอนเงินจากแบงก์เล็ก แบงก์กลาง เอาไปฝากแบงก์ใหญ่ เพราะคิดว่าแบงก์ใหญ่น่าจะมีความมั่นคงทางการเงินมากกว่า หรือบางคนก็ถอนออกจากธนาคารไปฝากในตลาด Money Market ก็คือตลาดตั๋วเงินฝากของสหรัฐ พันธบัตรอเมริกาอายุไม่เกิน 1 ปี เพราะดอกเบี้ยที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่ามาก ประเด็นที่น่าสนใจคือตรงนี้ครับเพื่อนๆ ลองคิดเปรียบเทียบเป็นคนนะครับ คนที่กำลังหนี้สินล้นพ้นตัวเนี่ย จะไปขอยืมเงินใครเนี่ย เขาให้ยืมกันไหมครับ โดยเฉพาะหนี้ระยะยาว เช่น ขอคืนอีก 10 ปีข้างหน้า อีก 20 ปีข้างหน้า ไม่มีเจ้าหนี้รายไหนจะให้คนที่มีภาระหนี้สินล้นพ้นตัวเนี่ยยืมหนี้ระยะยาวนะครับ ให้เต็มที่ก็เป็นเงินยึดกู้ยืมระยะสั้น เดือนหนึ่งมาคืนนะ เต็มที่ครึ่งปีอ่ะสุดๆเลยปีหนึ่งแต่ดอกขอสูงๆนะ เพื่อให้คุ้มกับความเสี่ยงที่เจ้าหนี้ต้องแบก นั่นแหละครับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับตลาดการเงินสหรัฐเวลานี้ เจ้าหนี้ทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นจีน กระทั่งญี่ปุ่น หลายประเทศคือลดการถือครองพันธบัตรสหรัฐ ตะวันออกกลางตอนนี้เขาก็ลดการถือครองพันธบัตรอเมริกา แล้วไปสร้างกลุ่มเศรษฐกิจใหม่ที่เรียกว่า BRICS ที่จะมีการประกาศวาระสำคัญกลางปีนี้เดือนสิงหาคมที่แอฟริกาใต้ แล้วอเมริกาตอนนี้อยู่ได้ด้วย ระบบการเงินที่กระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาคือเฟดธนาคารกลางและกระทรวงการคลังเข้าไปอุ้มสถาบันการเงินต่างๆด้วยปริมาณเงินที่สามารถกดเข้าไปในระบบ เท่าไหร่ก็ได้ แต่เงินที่เพิ่มเท่าไหร่ก็ได้โดยที่ผมย้ำมาตลอดเพื่อนๆลองย้อนไปดูในคลิป ฟังไว้ไม่ต้องเชื่อแฮชแท็กหาได้เลยนะครับ 2-3 ปีที่ผ่านมาผมพูดเรื่องเหล่านี้มาตลอดว่า มันไม่มีอะไรที่มันจะเสกออกมาจากอากาศโดยไม่มีการสร้างคุณค่า และคิดว่าถ้าเกิดการแก้ปัญหาโดยการเอาเงินในอนาคตหรือหนี้เนี่ยมาใช้แก้ปัญหาแล้วสุดท้ายใครจะเป็นคนจ่ายถ้าไม่ใช่ประชาชนในประเทศนั้น ดังนั้น นี่คือสถานการณ์ในช่วงสุดท้ายครับ คนแห่ถอนเงินจากธนาคารเล็กไปธนาคารใหญ่หรือไม่ก็ไปตลาดมันนี่มาร์เก็ตที่เป็นตั๋ว ระยะสั้นอายุไม่เกิน1ปี แล้วคิดดูว่าเมื่อครบกำหนด1ปีดอกเบี้ยสูงๆที่ตั๋ว ระยะสั้นจ่ายให้เนี่ยจะเอาเงินต้นบวกดอกเบี้ยไหนมาหมุนจ่ายต่อถ้าทั้งโลกเขาไม่ยอมเป็นเจ้าหนี้ก็ต้องเป็นเฟดเองนี่แหละที่พิมพ์เงินเข้าไปอีก แล้วมันจะไม่เกิดเงินเฟ้อได้อย่างไรเพราะตัวเลขที่ใส่เข้าไปเรื่อยๆปริมาณเงินที่เพิ่มเข้าไปแต่ คิดดูนะครับธนาคารขนาดกลางขนาดเล็กล้มตายธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็กแม้แต่ขนาดใหญ่ยังต้องมีการเลิกออฟพนักงาน กำลังซื้อของคนฝืดเคืองทรัพย์สินต่างๆราคาพุ่งขึ้นสูงมากและตกเป็นของกลุ่มชนชั้นนายทุนที่ถือครองทรัพย์สินในอเมริกาไปหมดแล้วสิ่งที่ยากลำบากคือประชาชนอเมริกาจะเจอปัญหาแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าโลกตะวันออกประกาศระเบียบการเงินใหม่ภายใต้กลุ่มบริกส์กลางปีนี้ นั่นคือมรสุมที่แท้จริงที่อเมริกากำลังเผชิญเล่าให้ฟังแบบนี้จะได้เตรียมตัวว่าสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้ถอยออกมาจากระบบแล้วถือสิ่งมีค่าที่จะเอาชนะเงินเฟ้อในระยะยาวบอกไปแล้วว่าคืออะไรฟังไว้ไม่ต้องเชื่อแล้วเจอกันใหม่ถอดสูตรกับภัทรจึง สวัสดีครับ